ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 27 กรกฎาคมปี 2565 นะครับ เวลาขณะนี้ก็ตี 5:06 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้เราจะ trade Expertoption นะครับ Top Crypto Index นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผ่านมาแล้วจริงๆ ผ่านมาแล้ว 2 รอบนะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ ลงต่ำๆนะครับท่านนะ ลงต่ำๆสังเกตให้ดีนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เวลามันขึ้นมันลงต่ำแล้วมันขึ้นนะครับทะยานฟ้านะครับ โอกาสที่จะลงมีไหมนะครับ แต่อีกไม่นานครับมันจะลงนะครับนะดังนั้นเรามาดูกันนะครับ อีกไม่นานมันสื่อแล้วครับ สื่อสัญญาณว่าจะลงนะครับ จบรอบนี้เรา order sell เบาๆนะครับ จบรอบนี้นะ มาดูกัน เพราะโอกาสที่มันจะลงสลับมีนะครับ แต่ว่าท่านใดที่จะรอขาขึ้นก็ไม่ว่ากันนะครับ รอขาขึ้นผมมันลงต่ำแล้วมันก็จะขึ้นตามระบบนะครับนะแต่นี้ พาราโบลิกซ่าปรากฏบนท้องฟ้านะครับ สื่อสัญญาณว่าจะลงสลับชั่วคราวนะครับ ขึ้นสูงๆแล้ว sell นะครับ ทันไหมเอ่ยมันไม่สูงมากนักนะครับ ต้องสูงสูง สูงกว่านี้หน่อยนะครับ มันมีโอกาสที่จะ กระชากลงตอนท้ายๆนะครับ ดูลักษณะแล้วนะ เอามาดูกันครับ มาดูกันว่าจะเป็นจริงตามนั้นไหมนะครับ ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลา ยังมีเวลา ยังมีเวลานะครับ แต่ทีนี้นะครับ ให้เราเน้น buy บ่อยกว่า sell นะครับ เพราะว่า มันลงต่ำแล้วส่วนใหญ่แล้วมันดีดขึ้นนะครับนะลงต่ำเพราะมันไม่แตะเส้น 30% เลย เห็นไหมครับ มันไม่แตะ มันลอยอยู่กลางอากาศนะ สังเกตลิ้นจระเข้นะครับ แต่รอบนี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะกระชาก ไหมนะแค่นั้นเองนะครับ ถ้ากระชากลงก็โอเคไปนะครับนะ แต่แนวโน้มนะครับ แนวโน้มนะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แนวโน้มดิ่งลงลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสชนะนะครับ จุดพลิกสถานการณ์ก็คือการกระชากนี่แหละครับนะ สรรพสิ่งในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยงนะครับ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราท่านเกิดมาล้วนแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไปนะครับ ก็แนวโน้มน่าจะเป็นของเรามากกว่านะครับนะท่านนะ รอบที่ 3 ครับนะรอบที่ 3 พอดี สองรอบแรกเนี่ยผม ไม่ได้บันทึกนะครับนะไม่ได้บันทึกโอเคครับ ก็ผ่านไปโดยสวัสดิภาพนะครับ เห็นไหมครับลงต่ำแล้ว buy นะครับ โอ้ง่ายมากนะครับ กราฟวันนี้นะครับท่านนะกราฟวันนี้เชื่องดีนะครับ เชื่องดีมากๆเลยนะครับ โอกาสลงต่อเนื่องมีไหมโอกาสลงต่อเนื่องมีนะครับท่านนะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ท่านรอเน้น buy ดีกว่านะครับ ให้ลงต่ำๆคือผม ลงมาอีกรอบนี้ให้มันลงมา ลงมาลงมา เริ่มงอแล้วเริ่มงอแล้วอ้าวแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นมันแตะแล้วอ้าวเฮ้ยลงอีกลงมาอีกถ้ามันลงมาอีกนะบายนะนั่นนะโอ้โห ขึ้นไปซะแล้ว <laughs> ลงมาอีกลงมาอีกผมบอกแล้วนะ ว่ามันลงไม่นานนะ โอกาสที่จะขึ้นมีครับเริ่มยกหัวแล้วโอ้โหเราไม่ได้จังหวะท่านนะ มันต้องบาย ไม่ได้ นะเห็นไหมมันลงต่ำแล้วมันก็ขึ้นนะลักษณะแบบนั้น ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสนะเราเน้นบายนะท่านนะเน้นบาย โอกาสขึ้นต่อไม่เนื่องมีนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของมันนะครับมันจะขึ้น ไปถึงเส้น 70% เลยนะครับดังนั้นลงต่ำๆแล้วบายต่อนะครับ ลงต่ำๆแล้วบายต่อ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ ลงมาอีก มีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อนะ เบาๆครับเบาๆ ถ้าต่ำกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ โอกาส ดูกันครับ แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม อ้าวขึ้นไปครับขึ้นไป เราก็ต้องเล่นไปตามพฤติกรรมของมันนะครับ กราฟวันนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดี ท่านที่นอนหลับทับสิทธิ์นะครับก็ นะตื่นขึ้นมาบ้างนะครับ นอนหลับทับสิทธิ์ท่านเหล่านั้นท่านเหล่านี้นะครับไม่ยอมไปเลือกตั้งนะครับนะ นอนหลับทับสิทธิ์โมเตลอฟ้าฝนบันดาลอยู่นะครับ ขึ้นมา trade นะครับดีกว่าไปซื้อหวยหลายเท่าผมบอกไว้เลยนะครับ trade หุ้น trade พวกสกุลเงิน trade พวกคริปโตพวกนี้นะ มันมีโอกาสถูกมากกว่าหวยอีกนะครับผมบอกไว้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้ทุกเมื่อนะครับนะหรือว่า ส่งข้อความ ต้องการเข้ากลุ่มไปที่อีเมลที่แจ้งไว้ก็ได้นะครับโอเคครับผ่านฉลุยนะครับ ผมต้องเตือนท่านบ่อยๆนะครับว่าถ้าท่านได้กำไรไปแล้วนะท่านต้องพิจารณาหยุดเอาเองนะครับนะหยุดเอาเองนะผมเตือนแล้วนะเตือนแล้ว โอกาสขึ้นต่อมีครับลงต่ำๆแล้วบายต่อนะครับ ลงต่ำๆแล้วบายต่อครับ โอกาสขึ้นต่อมีมาดูกันครับว่าจะเป็นจริงไหมนะครับ <coughs> ตอนท้ายๆอ่ะมันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นนะครับ จะเป็นจริงไหม มาดูกันครับ <coughs> เพราะว่ามันขึ้นมา สองรอบแล้วนะครับ รอบที่3ของการขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับการย่อตัวแล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นจริงๆด้วย มันเป็นซะอย่างนั้นแหละครับนะ นะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าท่านใดออเดอร์ตามก็สบายหรือสบายกระเป๋าเลยสบายสบายลักษณะแบบนั้นนะโอเคครับรอบที่7รอบที่7แล้วเนาะจริงๆแล้วมันนะ ได้กำไรแล้วมันต้องหยุดนะผมบอกแล้วท่านแล้วนะเตือนท่านแล้วนะ ลงต่ำๆแล้วบายต่อครับต่ำแล้วบายต่อต่ำกว่านี้หน่อย โอ้โหดึงกระชากขึ้นเฉยเลยนะท่านนะ เห็นกับตาเลย ลงต่ำๆกว่านี้ถ้ามันลอยฟ้าลักษณะแบบนี้ก็ได้ต่ำแค่นี้นะ เบาๆครับเบาๆ มีโอกาสดีดขึ้น <coughs> เห็นไหม โอ้โหกระชากแบบนี้เลยนะท่านนะเห็นกับตาเลย แล้วมันก็ได้ที่สูงเกินไป แต่เราก็ นะเดินตามระบบให้มากที่สุด ไหวไหมอย่ากระชากแล้วกันนะครับ กระชากขึ้นโอเค ก็น่าจะรอดปลอดภัยนะครับท่านนะ รอดปลอดภัยโอเค ต่อไปขึ้นต่อครับขึ้นต่อ รีบลงต่ำๆแล้วบายต่อนะครับโอ้ยหาจังหวะยากเหลือเกิน นะหาจังหวะยาก จังหวะนี้หายากมาก ลงมาลงมา ลงต่ำๆไม่ดีแล้วมันมีโอกาสดึงขึ้นนะฮะ ดึงขึ้นยังมีเวลาครับยังมีเวลายังมีเวลา แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม เมื่อกี้ขึ้นมา2รอบแล้ว2รอบนะ รอบที่3จะขึ้นต่อไหม <coughs> เหมือนกับการย่อตัว แล้วขึ้น รอบที่3นะครับนี่รอบที่3ของการขาขึ้น โอเคไหมโอ้โห ขึ้น2รอบแล้วลง1รอบ อย่าละความพยายามครับท่านนะอย่าละความพยายามท่านนะถ้าท่าน ได้กำไรแล้วท่านหยุดไปแล้วก็นะคนที่นั่นก็บายต่อ มีโอกาส นะครับบายต่อบายต่อ เน้นบายบ่อยๆครับ เวลามันกระชากกระชากดึงขึ้นยาวนะครับเห็นไหม นะแนวโน้มมันไปลักษณะแบบนั้นเนาะ แนวโน้มมันไปลักษณะแบบนั้น <coughs> มันต้องยืนหยัดนะยืนหยัด ก็อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นตัวอย่างถือว่าเป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์แล้วก็ จังหวะของการเข้าออเดอร์หาจุดพิฆาตนะครับ ท่านต้อง เลือกเทรน เลือกสกุลเงินนะ ให้ดีเลือกนะให้ถูกต้องท่านจะ trade โบรกเกอร์ไหนก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเทคนิคจระเข้อ้าปากและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าใช้ได้เสมอนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย